สองพันธุ์นี่ พันธุ์นี้กินได้นี่ นี่กำลังสิเป็นหมากอันนี้ เห็นอยู่หน้าบ้าน เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ ดอกบักใหญ่พุ้นนะ นี่ดอกนี่ก็ละเป็นอันนั้นละนี่นะ สิได้กินแล้วนี่พุ้นนะ โอ้ ตัวนก เอ้า ตัวหยังมาเจาะกินแล้วนี่นะ ตาย สบายดี FC ของ Savang Channel ทุกๆ ท่าน มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มาด้วยสีเหลืองอร่ามดอกทานตะเวน มื้อนี้เฮาสิมารีวิวดอกไม้หน้าบ้าน เพราะว่าเฮามีแต่ดอกทานตะเวนเนาะ หรือว่าดอกทานตะวันอยู่หน้าบ้านเฮานะ พุ้นเห็นบ่ เหลืองอร่าม ตัวนี้ก็ตกไปวันที่ 19 ละ เดือน September เดือน 9 ละ ดอกไม้เฮาก็เริ่มออกดอกแล้ว มันก็อีกประมาณทิตย์สองทิตย์มันก็สิเบิดละ เฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันสิงามปานใดนะ ดอกทานตะเวนหน้าบ้าน เอาตามมาเบิ่งเลย บ้านเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ ดอกบักใหญ่พุ้นนะ นี่ดอกนี่ก็ละเป็นอันนั้นละนี่นะ สิได้กินแล้วนี่พุ้นนะ โอ้ ตัวนก เอ้า ตัวหยังมาเจาะกินแล้วนี่นะ ตาย พุ้นเห็นบ่ อันนี้ดอกทานตะเวนใหญ่ละปนกับดอกทานตะเวนน้อยพี่น้องนี่ อยู่หน้าบ้านเฮามีแต่ดอกทานตะเวน เบิ่งเอาพี่น้องพุ้น บ้านผู้อื่นหั่นดอกไม้ตายเบิดแล้ว ยังแต่บ้านข้อยนี่พุ้น งาม บ่ได้อยากให้พี่น้องเห็น มื้อนี้สิไปเริ่มให้เบิ่งอันนี้ แต่ดอกใหญ่แล้วก็เป็นดอกน้อยออกมา วันนี้อันนี้กินหมากได้ อันนี้เห็นบ่นี่ แต่ว่าตัวนี้คอกุงนี่ดอกบักใหญ่นะ ให้เบิ่งใหม่เด้อ พุ้นนะ ก้มลงก่อน พุ้นนะ อันนี้นะ มีหยังมากัดกิน อันนี้กำลังสิแก่มึง พุ้นนะ โอ้ มันยังมีตัวแมงมากินก่อนเนาะนี่เนาะ นี่มันกำลังสิเป็นอันนะ กินได้ตัวนี้นะ ดอกใหญ่ ต้นบักใหญ่ เบิ่งลำต้นอันนี้ ทานตะเวนหน้าบ้าน เบิ่งดูสูงแท้สูงว่า สูงกว่าเจ้าของบ้านอีกพุ้นนะ โอ้ พี่ ข้อยปลูกย้ายออกมาถนนพี่นะ นี่มาเบิ่งเลยพี่น้องพุ้นนะ นี่ย่างมันจากสั้นนั่นนึงสิมาทำแก่นี่ ตัวนี้มันติดถนนมึงเด้อ จักหน่อยข้อยสิถ่ายหน้ากับข้อยให้เบิ่งว่าไผสิสูงกับต้นดอกทานตะเวน ปีนี้สูงเกือบสองเท่า เบิ่งดูนี่พุ้นนะ อันนี้ดอกทานตะเวนเฉพาะหน้าบ้าน เบิ่งดูนี่ โอ้ย สูงพุ้น เอามือยื่นยังบ่ถึงพุ้นนะ แต่ว่ามันสูงกว่าเฮาอีกหลายเท่าเด้นี่นะ สูงกว่าอีก สูงพุ้นนะ บ่แม่นธรรมดา มึงเด้อ ใส่เบิ่งพุ้นไปหน้าบ้านพุ้น พุ้น สูง เห็นบ่ ขนาดข้อยยังเพียงนิดหนึ่งเด้ มื้อนี้ข้อยสิยืนอยู่สิมังนี่พุ้น พุ้นนะ อันนี้ปลูกใส่แต่หน้าบ้านซื่อเด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ธรรมดานี่นะ ให้เบิ่งนี่พุ้น เฮาปลูกเป็นแถวเฉพาะแต่หน้าบ้านเฮานี่ยามนี้ แต่ว่าอีกทิตย์สองทิตย์เดี๋ยวก็บ่มีดอกแล้วก็เบิดแล้ว ก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปหนึ่งให้พี่น้องไปเบิ่งซะนี่ เห็นไหมพุ้น ยาวมาพุ้นนี่มันดอกทานตะเวนเบิดนี่ แต่ว่าทานตะเวนแบบน้อยอันนี้ พุ้น ชมดอกทานตะเวนอยู่หน้าบ้านนี่ เฮาเอิ้นนี่พุ้น ออกดอกเหลืองอร่ามพี่น้องพุ้น โอ้ย บ่ธรรมดา เห็นบ่ ต้นสูงแท้สูงว่า มือข่อยยืดเด้อพุ้นน่ะ ยืดยังบ่ถึงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สูงสุดมืออีกยังบ่ถึง ตาย บ่ธรรมดานี่ นี่ บัดนี้มาเบิ่งแจนี่อีกต้นหนึ่ง พี้ ต้นนี้แม่นดอกทานตะเวนใหญ่ตัวนี้ นี่เด้พุ้น อันนี้เฮาสิจับดอกมาถ่ายใกล้ๆ เด้พุ้นน่ะ โอ้ นี่คักเลย โอ้ เห็นบ่พี่น้อง มีหยังอันนี้นะ ดอกใหญ่ดอกหนึ่งแล้วดอกน้อยมันก็หลายพุ้นน่ะ นี่ อันนี้มันก็ เอ๊ะ มันเป็นมาหล่นลงมาเนาะ นั่นนี่พุ้น สูงแท้สูงว่าเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดานี่ ต้นบักใหญ่เด้พี่น้อง สิเบิ่งต้น ลำต้นเพิ่นเด้อ พุ้นน่ะ ลำต้นนี่ใหญ่พุ้นน่ะ ต้นบักใหญ่ลำต้นน่ะ อันนี้มันอยู่หน้าบ้านเด้นี่ ให้เบิ่งพุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งใส่กับคนพุ้น เอาพุ้น เอามือยื้อยังบ่ถึงพุ้นน่ะ สะอ่อนนี่พุ้น เอาพุ้นนี่ ตัวนี้เฮาได้โก่งลงมาใส่เฮาเอง อันนี้พุ้น เห็นบ่พุ้น ได้ยังยี่ใส่พุ้นน่ะ สูงแท้สูงว่าพุ้น ได้เอามาโก่งพุ้นน่ะ ยืน คันเฮาขึ้นยืนสิมังนี่สิได้อยู่นี่พุ้น นี่ดอกทานตะเวน แต่ว่าอีกทิศสองทิศนี่ยังข้างนะ เฮาจะไปถ่ายข้างนะให้เบิ่งอีกบัดนี้ ตัวนี้มันข้างบ้านติดกันกับบ้านพวกอันนี้ พุ้นน่ะ เหลืองอร่าม พี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่าพุ้นน่ะ ดอกทานตะเวนนะ พุ้นน่ะ จนสิจุหลังคาเฮือน สูงแท้สูงว่า ไปเบิ่งดูเด้อพุ้น โอ้ย บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย บ่มีบ้านไผบ้านของฝรั่งนี่ดอกตายเบิดละ เหลือแต่บ้านข่อยนี่พุ้น นี่เหลือแต่บ้านของ Savang Channel นี่แหละพุ้น ให้เบิ่งนี่พุ้น งาม งามแท้งามว่าพี่น้องนะพุ้น เหลืองอร่ามตอนนี้พุ้น ถ่ายแต่ปลายให้เบิ่งกันเลยพี้ มาทางนี้พี้ เห็นบ่ สูง สูงแท้สูงว่าจังว่าพุ้นน่ะ บ่เคยเห็นนี่ ปูปี แต่ละปีบ่ได้ท่วมหัว ปีนี้ละสูงจนสองเท่าคนพุ้นน่ะ แต่ว่าดอกจูมก็ยังเต็มอยู่เด้อล่ะ มันสิออกหมุนอยู่ในป่า ดอกทานตะเวนพุ้น ดูพี่น้องพุ้นน่ะ ปาด บ่ธรรมดา โอ้ ตาย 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 แมง ห่วย พุ้น เอามาหมุนเขาอยู่ในอันสวน ลองเบิ่งนี่ดิ หาเบิ่งยากเลย ดอกทานตะเวนอยู่ในดงในป่าสิพี่น้อง <laughs> หาเบิ่งยากได้นี่พุ้น ฮัลโหล พุ้นเห็นบ่ นี่แหละ Savang Channel เฮานะ นัมเบอร์วันเลยตัวนี้นะ โอ้ย งามหลายตัวนี้พุ้น มาถ่ายเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 19 แล้วมื้อนี้เอานะ มีจักต้นพี่น้อง เฮาสินับให้เบิ่งเด้อ พี้ เบิ่งทางกกมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต้น อยู่ทางหน้านี่เฮาปลูก ข่อยปลูกเองนี่นะพุ้นนะ เบิ่งฟากนี่ ทางนี้มาเบิ่งแถวพาร์คกิ้ง อันนี้มันพาร์คกิ้งรถอยู่นี่นะ โอ้ จะมันเป็นตาสะออน นี่นะ ดอกทานตะเวนสูงแท้สูงว่า บ่เคยเห็น กายหัวคนพุ้นนะ โอ้ บ่ธรรมดาพุ้นนะ นี่ดิ พุ้น กำลังสิออกดอกจูมบักหลายๆ พี่น้องนี่นะ พุ้นนะ เบิ่งมานี่นะ พุ้นนะ นี่จะเบิ่งใกล้ๆ นี่นะ นี่นะ พุ้นนะ อันนี้แม่นเบิดอันนี้น้อยๆ นี่แน่นี่กำลังสิออกเลยพุ้นนะ อันนี้ก็แม่นนี่พุ้นนะ โอ้ จะแม่นงามแท้ดอกทานตะเวน เงินคำก็บ่เป็นจังซี่เด้เนาะ ก็สิรวยแต่พุ้นนะ ส่วนหลายเขาปลูกอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะ ดอกทานตะวันนี่นะ Savang Channel เขาปลูกอยู่ในบ้านโลด หน้าบ้านเอง <laughs> บ้านฝรั่งตายเบิดแล้วดอกไม้พี่น้อง เหลือแต่บ้านข้อยนี่ห้อยเหลืองอร่ามนี่ บ่สนเฮานะ ว่าแต่มันเหลืองอร่ามงาม อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่ก็เบิดละ เฮาได้ตัดถิ่มละ นี่พุ้นให้เบิ่ง โอ้ย งามแท้งามว่า นี่ดอกทานตะเวนเฮานะ ทานตะเวนแล้ว แล้วเฮายังมีดอก 3 ปีบ่เหี่ยวนี่พี่น้อง อันนี้ มีสองสี ดอกจำปีสีขาว อันนี้เขาเอิ้นสีหยัง สีม่วงเนาะ นี่เนาะ สีม่วงนี่เด้ นี่ อันนี้ก็อยู่ข้างก้องต้นดอกทานตะเวนเฮานี่แหละ นี่นะ สองสี สีขาวกับสีม่วง แล้วก็มีดอกหอนไก่อีกเด้อพี่น้อง นี่เด้ มาให้เบิ่งดอกหอนไก่นะบัดนี้ เอามาแต่พุ้นละ โอ้ มีดอกจำปีอยู่นี่อีกคุ้มหนึ่งนี่ หน้าบ้านเฮานี่นี่ นี่ดอก 3 ปีซะเนาะ บ่แม่นดอกจำปี ดอกจำปีบ่เหี่ยว 3 ปีซะเนาะ นี่ดอกหอนไก่เฮานะ อันนี้ ตัวนี้มันเอามาจากเมืองลาวพุ้นละพันนะ ถ้ามันแก่สิทันแก่บ่ ดอกหอนไก่เฮามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าเต้าพุ้นนี่ เต้าที่หนึ่งมีสองยอด เต้าที่สองมีสองยอดอีก คนนี้ให้เบิ่งดอก โอ้ นี่ดอกหอนไก่ ใผอยากได้แนวทักมาเด้อ ปีหน้านะ สิเก็บไว้ให้ เต้าที่สอง เต้าที่สามนี่ไปเป็นสีหนึ่งพี่น้อง นี่นี่ นี่ดอกบักใหญ่สีเดียว ดอกสีนี้นี่ เขาเอิ้นสีหยัง สีผสม เต้าที่สี่ นี่สีคือกันอีก เป็นสีผสมจังได๋พวกนี้นะ พุ้นนะ สีแดง สีเหลือง สีม่วงบ่ แต่ว่าเต้าที่ห้านะเป็นสีเหลืองคืนบัดนี้ โอ้ ตัวนี้สิได้แนวเลยนี่นะ นี่ มันสิเป็นแนวเลยพี่น้องนะ โอ้ บ่ธรรมดา ใส่ดอกตะเวนเฮาอีกสะออนพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ให้ชมดอกทานตะเวนหน้าบ้านโดยเฉพาะเด้อ บ่มีหยังให้ชมมื้อนี้นะ มีแต่ดอกทานตะวันลูกเดียว พุ้นนะ เบิ่งมันบาน โอ้ย สะออนพุ้นนะพี่น้อง เบ้อเร่อเลยเนี่ย เอาไปเหน็บหูผู้สาวเบิ่งเลยเนาะ พุ้น โอ้ บ่ได้ดอก มันมีตัวแมงเยอะ พุ้นนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันกินได้นี่เด้ ตัวนี้ มันมีสองพันธุ์ได้นี่ พันธุ์นี้กินได้นี่ นี่ กำลังสิเป็นหมากอันนี้ แต่ตัวพันธุ์เหลืองๆ นี่ โอ้ ตาย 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 เกาะสายไม้ ตัวนี้เหลืองๆ นี่เฮาเอามาแต่อเมริกา แล้วเลยปลูกแล้วบ่ตายพี่น้อง เป็นหัวไปแล้วเกิดขึ้นทุกปีทุกปี อยู่ในดงทานตะเวนคือกันนะทุกคน โอ้ งามเลยนี่ นี่พุ้น มึงเอาดอกมาใกล้ๆ เนาะหั่น ป้าดที่โทนี่ เห็นบ่ คักบ่ ຊົມດອກທານຕາເວັນຊັ້ນພຸ້ນ. ປາດໂທ້ ສະອອນຂ້ອຍນະ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຕັ້ງຢາກຖ່າຍໃຫ້ FC ເຮົາເບິ່ງວ່າ ຢູ່ໜ້າບ້ານເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປທົ່ງນາທົ່ງຫຍັງ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາໄປທົ່ງເນາະ ໄປທົ່ງໄປຊົມສວນຢູ່ທົ່ງ. ຂ້ອຍປູກໄວ້ໜ້າບ້ານເບິ່ງເອງພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ອາຍາເຕັມຢູ່ນີ້ພຸ້ນ. ມາທາງຫຼັງນີ້ກໍນີ້ພຸ້ນ ຕົ້ນນີ້ກໍໄດ້ພຸ້ນ ພຸ້ນນະ. ນີ້ເດ້ ໃຫ້ຫຼຽວໄປທາງໄກເຫັນບໍ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ລົງໄປທາງຂ້າງທາງພຸ້ນເຫັນບໍ່ ນັ້ນນີ້ພຸ້ນ. ໂອ້ ສະອອນ ອັນນີ້ມາຂ້າງເຮືອນເຮົາອີກນີ້ ເຮົາຊິຂຶ້ນຂັ້ນໄດມາເບິ່ງທາງຫຼັງ ຂັ້ນໄດນີ້ກໍເຕັມນີ້ນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ. ນີ້ມາມຸມນີ້ກໍພຸ້ນ ງາມດີນີ້ ພຸ້ນນະ ບໍ່ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ. ປາດໂທ້ ດອກ ອັນນີ້ເຮົາຈະໃຫ້ເບິ່ງທາງຫຼັງ ບ່ອນໄປບ່ອນພັກພິງເດ້ ຕົ້ນມັນຍານີ້ ເຮົາເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ນີ້. ອັນນີ້ກໍມັນຊິສູງ ເຂົາຂຶ້ນຢູ່ເທິງເຮືອນພີ້ ມັນລະດັບດຽວກັນເລີຍພຸ້ນ. ວ້າຍ ສະອອນແນ່ນອນນີ້ນະ ດອກທານຕາວັນໜ້າບ້ານ Savang Channel ເຮົາລະນີ້ນະ ເຫັນບໍ່ພຸ້ນ. ອັນນີ້ກໍງາມດີເວີຍ ບໍ່ຮູ້ຊື່ດອກອັນນີ້ ນີ້ນະ. ເບິ່ງເດີ ລົງຂັ້ນໄດນີ້ນີ້ ມາດາມລາວມາປູກງາມໆ ດອກຕະຫຼອດເລີຍພຸ້ນນະ. ດອກເສດຖີບໍ ເຮົາບໍ່ເຫັນເປັນເສດຖີນຳເຂົາແລ້ວເນາະ. ນີ້ກໍຊິແມ່ນດອກເສດຖີນັ້ນນີ້ນະ. ໂອ້ ມາເບິ່ງດອກທານຕາເວັນໂຕນີ້ ພໍເກັບແລ້ວນີ້ນະ ນີ້ ລືມເບິ່ງ ກາຍໄປ ນີ້ ນີ້ ກົ້ມໜ້າກູຊູແທ້ນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນສຸກເບິດແລ້ວວະນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ເຫັນບໍ່ໂຕນີ້ນະ ກິນໄດ້ແລ້ວນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ຂອງຈິງນີ້ຫວ່ານີ້ ພຸ້ນນະ ໂຕນີ້ນະ ຊູມໃຫ້ເບິ່ງດູນີ້ ປ້າດເຖາະນີ້ ນີ້ກໍຈະທຳພັນໄດ້ແລ້ວນີ້ນະ. ໂອ້ ກິນໄດ້ແລ້ວໂຕນີ້ນະ. ວ້າວ ມັນກົ້ມໜ້າບໍ່ເຫັນ ມີແນວກິນຖ່າຍທ່ານ ໂຕ ແມ່ນຫຍັງມາກິນໂຕນີ້? ໂອ້ ແມ່ນຫຍັງມາກິນໂຕນີ້ນະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ໃນມັນນະພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ສະອອນ ໂຕນີ້ນະ ເຮົາເອົາໄປປູກປີໜ້ານະນີ້. ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າພຸ້ນນະ. ປາດໂທ້ ພຸ້ນ ດອກ ມີແຕ່ດອກນີ້ໃຫຍ່ເບ້ອເລີພຸ້ນນະ. ມັນມີສອງພັນຢູ່ນີ້ນະ. ອັນນີ້ມັນມີອີກຕົ້ນໜຶ່ງກົ້ມໜ້າຢູ່ໃສອີກ ມາເຈນີ້ ສະອອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ນີ້ນະ ທົ່ງທານຕາວັນຂອງ Savang Channel ຫັ້ນນະ ບໍ່ທຳມະດາ ບໍ່ຈຳເປັນຊິໄປທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຊົມເອົາເລີຍນີ້. ນີ້ມາຢູ່ມຸມນີ້ກໍງາມ FC ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ ດອກທານຕາເວັນຂ້ອຍນະ ເຍອະແຍະເດ້ນີ້ພຸ້ນ. ນີ້ລະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ຢາກຖ່າຍດອກທານຕາເວັນ ດອກທານຕາວັນນີ້ລະ ໜ້າບ້ານໃຫ້ຊົມຊື່ໆວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ເຂົາໄປຊົມແຕ່ຢູ່ໃນສວນໃນດົງໃນປ່າເນາະ ເຮົານີ້ປູກໄວ້ໜ້າບ້ານເລີຍ. <laughs> ເອົາ ຂອບມົກຂອບໃຈນຳ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາຊົມຊ່ອງ Savang Channel ເຮົາ. ສຳລັບຄລິບຊົມດອກທານຕາເວັນໜ້າບ້ານເຮົາກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ໂຊກດີທຸກທ່ານ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ.